แล้วนี่มายิงทั้งวันเลยไหมพี่หรือว่าไง
ทั้งวันครับทั้งวัน
ทั้งวันเนาะ
แอบป่าไว้ก่อน หาน้ำมันตื้นแล้วแหละ
สวัสดีพี่ๆนะนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากทีมงานนะครับ ลำตะคองนะครับ ผมนะโอนะครับแล้วนะสมเกียรตินะครับ
ครับ ครับผม
ที่ได้ให้เกียรติผมนะครับเสือหนุ่มชาวดอยนะครับ ผมก็มาที่ลำตะคองเลยนะครับ พี่นะครับ ก็ลองมาดูเนาะเป็นไงเนาะก็ต้องขอขอบคุณทาง ทีมงานลำตะคองมากๆนะครับ แล้วก็นาก้านะครับ ได้ให้ลูกดอกผมมานะครับสองลูกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะได้มาเทสด้วยครับพี่นะครับ เป็นลูกดอกนะครับ เป็นลูกดอกนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงเนาะ
ถ่าย
ลูกดอก
ใส่จะไปไม่ได้หรอก
อืม ครับเดี๋ยวถึงห้างผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยครับผม ตัวหนึ่ง อยู่ตรงนู้นใหญ่อยู่นะ โดนนะโดนนะโดนโดนโอ้โห โดนนะ โดนนะโอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ โอ้โหโดนนะโอ้ยอย่าคล้องเด้ออย่าคล้องอย่าคล้อง โดนนะ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ระยะก็ประมาณสิบสี่สิบห้าเมตรครับ โอ้โห โดนไหนเนาะ อืมอืมอืม โดนใต้ท้องฮะ ล็อกแน่นนะครับอืม โอ้ โดนฮะโดน โอ้ ตื่นเต้นฮะ โอ้โห ตื่นเต้นนะพี่นะ วันนี้นะครับต้องก็ต้องขอขอบคุณทีมงานลำตะคองนะครับที่ได้ให้เกียรติผมนะครับ นี่ครับ โอ้โห เขาเป้าเป๊ะนะ อืม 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 โอ้โหพี่นะเอ้ย ผมว่านะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งโลแน่นอนนะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งโลแน่นอน วันนี้นะครับชุดดอยผมก็เปียกนะ ผมซักอยู่นะครับเลยไม่ได้เอามานะ โอ้โหพี่นะครับ คุ้มเลยฮะ ครับผมพี่นะครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะ ต้องขอขอบคุณทีมงานลำตะคองนะครับที่ได้ผมมานะครับ ลูกดอกก็เป็นของนาก้านะครับ ซึ่งใช้ดีมากครับล็อกแน่นเลยฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับพี่นะครับเป็นไงเนาะเดี๋ยวผมขอแกะป้าก่อนนะครับครับผมพี่นะครับนี่นะครับ นี่นะเป็นลูกดอกของนาก้านะครับ ทีมงานลำตะคองนะครับได้ให้ผมมาใช้นะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับตรงปลายพ่อเขาครับยาวครับผมว่าน่าจะ ยิงแล้วมุดน้ำดีมากครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นตรงที่เขาต่อไว้นะครับ ไว้ไม้มัดผูกตรงตูดนะครับจะขยับตูดมานิดนึงนะครับ ซึ่งโอเคมากครับพี่นะครับ มา ครับผม เดี๋ยวเรามาลุยต่อครับวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดดอยมาซักครับใส่หลายวันเกินหมีเออมันเหม็นฮะโอเคครับลุยต่อครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มีตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงโน้นนะลอยอยู่นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวลองสัตว์ดูเลยเนาะ โอ้โดนนะโดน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  โอ้ <laughs> อย่าคล้องเด้อมามามา โอ้อย่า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 คล้องเด้อมามามา อืมโดนนะโดนนะ โอ้โห <laughs> ติดแล้ว ติดแล้ว ปลา หลุดไหมโอ้หลุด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  โอ้ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด อืม อืม ของแล้วพี่นะ อาจจะต้องยิงซ้ำเพื่อลากมาครับ <laughs> อาจจะต้องยิงซ้ำเพื่อลากมานะ <sighs> ขี้เกียจลงน้ำฮะ <laughs> เดี๋ยวผมขอขอเคลียร์เนาะ อืม แบบนี้ต้องซ้ำครับพี่นะครับ มา อืม อืม โอ้ยอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวผมขอเคลียร์เลยนะครับตัดภาพไปกันเนาะ <laughs> ครับผมพี่นะครับผมก็ย้ายจากห้างนี้นะครับ มาห้างนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามันจะเป็นไงเนาะพี่นะเนาะ จุดเดิมนะครับผมก็ซัดนะครับ ก็ไม่เห็นขึ้นแล้วครับเป็นสวยเป็นจุดขาเหล็กที่สวยมากครับ ครับทีมงานลำตะคองได้ทำไว้ครับก็ได้ให้เกียรติผมครับ นี่พี่เขาก็มารับผมนะครับไปขึ้นห้างไม้นี่เนาะ ลองดูว่ามันจะเป็นไงเนาะพี่นะเนาะโอเคครับผมขอปิดกล้องขึ้นขึ้นไปเลยนะครับ ครับผมพี่นะครับแล้วก็แล้วแล้วก็เอาปลาไว้ในเรือนะครับ <coughs> ได้สองแต้มนะเดี๋ยวลุยต่อครับผม ว่ามันสิหมานไปเนาะ โอเคครับพี่นะครับเดี๋ยวเราเราลุยกันต่อนะครับ ชะโดชะโด ชะโดครับ โด ผมสัตว์เลยนะ ผมสัตว์เลยนะ หันหัวนะ เลยนะ หันหัวนะ ทางนะ โดนนะโดน โดนนะ อย่าคลองเด้อ เออโดนโดนฮะ เอ้าอู้ยังอยู่ยังอยู่ มาแล้ว โดนเต็มฮะไม่มีหลุดครับ ชะโดฮะชะโด เออ มาฮะ เข้าเป้าครับ มาเสียดายฮะตัวไม่ใหญ่ฮะ เข้าเป้าครับพี่นะครับ โอ้ โอ้ เข้าเป้าฮะ น่าจะประมาณเกือบโลครับ ชะโดฮะชะโด เข้าเป้าครับโอ้ ลูกดอกถือว่าใช้ดีมากครับ อืม โอ้โห พี่นะ เดี๋ยวก่อนขอนั่งก่อนนะเออ โอ้ ลูกดอกใช้ดีมากนะครับพี่นะครับ ดูว่าเขาเป้าเลยแล้วนี่ เขาจุดที่ผมเล็งไว้เลยครับ โอ้โห เขาเป้าแล้วไม่มีผิดพลาดครับพี่นะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มมากนะตอนนี้ครับ คุ้มมากนะเนี่ยครับ โห ถือว่าคุ้มเลยครับตัวนี้ครับ ผมว่าไม่ถึงโลก็เกือบโลนะ <laughs> ตัวนี้ครับ ไม่ถึงโลก็เกือบโลครับ <sighs> ดีเมื่อกี้มีสายเข้าแล้วนี่ครับพี่นะครับนี่ ลูกดอกของนาก้านะครับ นี่ฮะผูกตรงนี้ครับถ้ารู้นี่ไม่มีหลุดครับพี่นะครับ เป็นลูกดอกประมาณสามสิบแปดนะฮะไม่ถึงสี่มิลนะครับตัวนี้ครับ ใช้ดีมากครับผมการันตีฮะ โอ้ยสงสัยติดใจแล้วนะนี่ <laughs> สำหรับยิงยิงพวกปลาที่แบบคือคือถ้าถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่มากครับผมว่าได้สบายครับตัวนี้ครับ โอเคนะพี่นะครับ ผมว่าสี่ห้าโลก็ได้สบายครับขึ้นอยู่กับยางด้วยนะตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาเลยเนาะเดี๋ยวเราลุยกันต่อเนี่ย ก็รอจังหวะดีๆ อืม อืม ปลากระสูบ <laughs> มีแต่ปลากระสูบแล้วตอนนี้ <sighs> อะไรวะ เฮ้ย ยังไม่ไม่ถูกวะ โอ้ ไม่ใช่ไม่ถูกนี่ <laughs> ถูกแต่ได้แต่เกตฮะ โอ้ ได้เกตอีกแล้ว <laughs> คือเอาตัวยากแท้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวอัดเข้าหัวแล้ว ทีนี้เราโดนเออเออ คิดว่าจะไม่โดน เออ มา ดูละ มา โอ้ อู้ อู้ ขาด โอ้ ขาดไปแล้วฮะ โอ้ เอออะไรวะ เฮ้ยสิบหมานะวะนี่ เดี๋ยวดึงมาก่อนนะ โหนิดเดียวนะ เดี๋ยวลุยใหม่พี่นะเอ้ย ครับผมพี่นะครับ แล้วก็ได้เกตอีกเช่นเคยนะนี่ ตัวใหญ่ไม่มีฮะแล้วก็ซัดตัวเล็กไปพลางๆเนาะเป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์ครึ่งโลได้ครับ ตรงนี้นะครับก็มีนักยิงหลายท่านนะครับก็จะมี เนี่ยหนึ่งสอง สามนะครับสี่ห้าหกนะหกท่านนะครับพี่นะครับ เป็นทีมงานของแม่น้ำลำตะคองนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานมากนะครับที่ได้ให้ผมเข้ามาเนาะพี่นะเนาะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสามแล้วนะครับเดี๋ยวนั่งอีกแป๊บนึงว่ามันจะหมานไหมเนาะ ถ้าไม่หมานก็อาจจะต้องกลับครับ <laughs> ก็ได้สามแต้มเนาะโอเคครับพี่นะครับเดี๋ยวเราลองนั่งสักแป๊บนึงแล้วกันนะ ตัวหนึ่งนะ ป่านนี้เนี่ยอย่าอยู่นะพี่นะลองสัตว์ดูเนาะ โดนนะโดนโดนโดนโอ้โดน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 โอ้โหใหญ่อยู่ครับ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ ใหญ่อยู่ฮะ โอ้ ใหญ่อยู่ครับ โอ้ โอ้โห ดูส่วนไหนโอ้โห โดนแบบมันหมานะพี่นะ โอ้ โอ้ย หลุดไหมเนาะนี่หลุดไหม โอ้โอ้ไม่น่าหลุดนะไม่น่าหลุด โอ้ โอ้โห อืม ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ เออ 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 ไม่น่าหลุดฮะ เดี๋ยวร้อยปลาหมดแรงก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะหลุดนะเดี๋ยวดูว่ามันหลุดไหมโอ้ไม่น่าหลุดนะไม่น่าหลุด โดนตรงนี้ฮะโดนตรงระหว่างเพศสัมพันธ์เขาครับ เนาะอย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ อย่าดิ้นเด้อ อืมใหญ่อยู่ฮะใหญ่อยู่ผมว่าโลบวกครับ โอ้ วันนี้ลำตะคองฮะใหญ่ๆนั่นนะ อืม อืม โดนจุดดีมากฮะ โอ้โห โอ้ ใหญ่อยู่ครับโอ้ โหโลครึ่งนะนี่ตัวนี้ โอ้ อืมนี่เลยพี่นะนี่ อืม โอ้โห นี่ฮะ โอ้ โอ้ นี่นะพี่นะครับนี่ อันนี้เลยฮะ ใหญ่ครับอืมแต้มที่สี่ของผมนะ โอ้ อย่างน้อยหนึ่งหนึ่งกิโล เกือบเกือบโลครึ่งได้ครับ อ่ะยังถือว่าหมานะเอาต่อนะเอาต่อนะ เลยต่อครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานทางลำตะคองนะครับที่ได้ให้ให้เกียรติผมมาเนาะ ต้องขอขอบคุณพี่ก้ามากๆด้วยนะครับที่ได้ให้ลูกดอกผมนะครับซึ่งถือว่าใช้ดีมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลาลุยต่อเลยนะครับ ผมเห็นตัวหนึ่งนะ ผมเห็นตัวหนึ่งนะตรงนั้นนะลองซัดดูเนาะ ลองซัดดูพี่นะ ฮะ กระสูบ เหมือนจะไม่โดนนะพี่ โอ้โดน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  โดนนะ <laughs> คิดว่าไม่โดน โอ้โดน โอ้ปลานิลนี่ <laughs> คิดว่าเป็นกระสูบ โอ้ โอ้ ของแล้วงานนี้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ฮะนี่ โอ้ <laughs> ผมเห็นเงาเงา เลยลองซัดดูเอ้า <laughs> ปลานิลนี่ว่าใหญ่อยู่ฮะใหญ่อยู่ โอ้ของละ มัดไว้ก่อนแล้วกันนะพี่เนาะ เออ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราลุยกันใหม่เนาะ ต้องใช้เจ้าจัมโบ้นะฮะ ครับผมพี่นะครับแล้วผมก็มัดไว้นี่นะนี่ครับ เนี่ยปลาอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเนาะ ไปตอนกลับค่อยเอาแล้วกันนะ ปลาปลาติดตรงนู้นครับตัวใหญ่อยู่ฮะใหญ่อยู่ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับ โอ้สองตัวเลยอะ ปลาอะไรนี่ อยู่ใต้น้ำฮะ โอ้ชะโดชะโด คู่เลยฮะ สัตว์ตัวหลังนี่นะ สัตว์ตัวหลังนี่นะ โอ้โดนแล้วไงท้องเลยครับ ไงท้องเลยโอ้ ไงท้องเลย โอ้ โห เขาเป่าเป๊ะ โอ้ คู่เลยครับอืม โอ้ ไงท้องเลยฮะพี่นะ เขาเป่าที่คิดเลยครับ อืม สองตัวมาคู่เลยครับ โอ้ เขาเป่าเป๊ะนะฮะ มา อืม โอ้ โอ้ จะดูไซส์ประมาณโลครับ อืม เขาเป่าเป๊ะนะ ลอยคู่แล้วพี่นะครับ อืม อืม เขาเป่าแล้วนี่ฮะโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห โอเคครับพี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแต้มที่หกของผมนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เลยเนาะพี่นะเนาะ จะโดจะโด ลองสัตว์ดูเนาะ อยู่ใต้น้ำพี่นะ ลองสัตว์ดูเนาะอยู่ใต้น้ำพี่นะเห็นไหมฮะ โดนโอ้โหน็อกเลย <laughs> น็อกเลยพี่นะครับ โอ้โห โอ้ลูกดอกพี่ก้านะฮะ ต้องขอบคุณพี่ก้านะครับที่ให้ลูกดอกนะฮะ โอ้โหเข้าเป้านะครับ ชะโดนี่กวาดให้เรียบครับพี่นะครับ เป็นสปีชีส์ในน้ำนะ โอ้ เอาน็อกนะฮะ ลอยมานิ่มๆนะผมเห็นตั้งแต่นู่นนะฮะ แต่ผมก็ไม่คิดมันจะโผล่ตรงนี้ครับ <coughs> ชะโดฮะชะโดฮะ ไซส์ประมาณเกือบโลครับ ก็ถือว่าได้ครับถือว่าได้ฮะ ลอยมานิ่มๆนะครับ ขบเป่าเป้นะฮะโอ้โหเล็งไหนโดนนั่นนะฮะลูกดอกพิก้าครับผมเดี๋ยวใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถไปสั่งกับท่านได้เลยครับ ท่านก็ใจดีมากนะครับ ก็ได้ให้ลูกดอกให้ผมเทสด้วยครับแล้วก็ได้ ชวนผมให้มายิงปลาที่นี่นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ นี่ฮะโห ไซส์เจ็ดแปดขีดนะครับเข้าเป้าแล้วนี่ น็อกแล้วพี่นะ โอ้ เข้าเป้าแล้วครับ เดี๋ยวลุยต่อแล้วพี่นะเนาะประมาณตอนนี้น่าจะสี่โมงเย็นฮะ สี่โมงเย็นพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินฮะ เดี๋ยวลุยต่อครับ ครับผมพี่นะครับกลับบ้านนะครับอันนี้ครับตอนเย็นนะครับ ไม่ได้ถ่ายทำฉากที่ลงเลยนะครับ เดี๋ยวไปถึงบนบกนะครับเดี๋ยวลองดูเนาะว่าได้กี่แต้มนะครับเดี๋ยวขอพาย ช่วยพยุงเรือก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันบนบกครับพี่ๆนะครับ
เช้านี้ได้ตรงนี้ตัวปลานิล บ้านมันใหญ่เนาะ เปิดก็ไม่ไหวแล้วแทงแทงแทงเลย กัน
ครับผมพี่ๆนะครับได้แล้วผมกับทีมงานลำตะคองนะครับ ก็ได้เสร็จภารกิจนะครับ
หัวหน้าเผ่ามาด้วยเด็กหัวหน้าเผ่า
ครับแล้วก็ พี่สมเกียรตินะครับ อยู่ทางนี้นะพี่เนาะ โอ้พี่สมเกียรติได้ตัวใหญ่มากนะหนึ่งสองสามสี่ห้าแต้มนะครับ ส่วนพี่พี่โอนะครับ ก็จะได้ อ่าหกแต้ม ตะเพียนตะเพียนสองนะครับปนินสามแล้วก็ชะโดหนึ่งนะครับ ส่วนผมนะครับ หนุ่มชาวดอยนะครับ วันนี้ครับ ชุดซักอยู่นะครับเนี่ยครับ ก็จะได้เนี่ยฮะผมได้เป็นปลานิลสี่ตัวแล้วก็ชะโด ชะโดสองตัวเนาะอ่า ก็ถือว่าคุ้มครับพี่นะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานลำตะคองมากนะครับ ขอบคุณพี่สมเกียรติมากๆนะครับ ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับ
ครับผม
ที่ ได้พูดคุยแล้วก็ได้แนะนำสิ่งดีๆเนาะจริงๆนะครับ การยิงปลานะครับ ก็เปรียบเสมือนกับการสร้างมิตรภาพดีๆครับพี่นะครับแต่ผมยิงปลามาผมก็ได้รู้จักพี่ๆน้าๆทุกๆท่านหลายๆท่านเลยนะครับ และผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ก้ามากๆนะครับ ที่ให้ลูกดอกให้ผมไปเทสวันนี้นะครับ ซึ่งผมยิงกันนะครับเฉียบดีมากครับ ถ้าใครสนใจสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งเป็นลูกดอกที่ผมไม่เคยยิงมาก่อนนะครับ หัวพอกจะยาวเป็นพิเศษแล้วก็น้ำหนักเบาครับ ไม่ถือว่าหนักมากหนักแบบมันพอดีครับพี่นะครับ จะอยู่ประมาณสามสิบห้าเออประมาณสามสิบแปดเซนนะพี่เนาะ
ใช่สามจุดแปด
ประมาณสามสิบแปด
สามจุดแปด
ครับ ผมไม่เคยยิงนะผมเคยยิงแต่สี่สิบกับสามสิบห้าเนาะแต่พอผมมายิงสามสิบแปดผมรู้สึกว่าโอเคมากครับดูจากชะโดที่ผมยิงฮะน็อกเอาน็อกเอาครับพี่นะครับ แล้วก็อีกท่านนึงนะครับที่ผมต้องขอบคุณนะครับ ก็คือท่านอ่า
หัวหน้าเผ่า
นาวีเนาะ
เออนาวี
อ่านาวีครับนาวีเนาะต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้นะครับท่านได้ให้เกียรติผมนะครับ ได้ไปนั่งห้างเหล็กท่านเนาะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป อี พี แรกของผมเลยนะครับ เดี๋ยวดูสิครับว่า อี พี ที่สองผมจะได้มาอีกเมื่อไหร่เนาะพี่นะเนาะคลิปนี้ผมอาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคร
คัรับ
บ
ฝากติดตามฝากติดตามของนักล่าตามประคองด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ติดตามด้วยนะครับนักล่าลำตะคองครับพี่นะครับ ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ